สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการมานาจานใหญ่ วันนี้ผมเลยอยากจะพูดถึงทำอย่างไรเมื่อเรานมัสการพระเจ้า เราจะพบพระเจ้า วันนี้ผมอยากจะแบ่งปัน โดยดูจากรูปแบบของพระพาที่ประทับของพระเจ้า ในอพยพบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ แปด ถึงข้อ เก้า บอกว่า แล้วให้เขาสร้าง สถานนมัสการถวายแก่เรา เพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางพวกเขา แบบอย่างพระพาและเครื่องทั้งปวงของพระพานั้น เจ้าจงทำตามที่เราแจ้งไว้แก่เจ้านี้ทุกประการ พระเจ้าได้บอกโมเสสให้สร้างพระพา ที่ประทับของพระองค์ และพระองค์บอกว่าพระองค์จะอยู่ในพระพานั้น และเมื่อ โมเสสหรืออาโรนปุโรหิตผู้เป็นตัวแทนของประชาชนจะเข้าไปหาพระเจ้าก็จะต้องเดินผ่านจุดต่างๆของ พระพาไปยังจุดที่ที่ประทับของพระองค์ พระพาในสมัยนั้นนะครับก็จะมีลานนะครับของพระพานะครับเป็นเหมือนรั้ว จากนั้นก็จะมีประตูทางเข้า เมื่อพี่น้องเดินผ่านทางเข้าไปแล้วพี่น้องก็จะเจอกับ สิ่งแรกก็คือแท่นเผาเครื่องบูชาจึงใช้สำหรับเผาเครื่องสัตวบูชา จากนั้นเมื่อพี่น้องเดินต่อไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆก็จะไปเจอสิ่งที่สองก็คืออ่างชำระ เมื่อทำพิธีที่แท่นเผาเครื่องบูชาเสร็จแล้วก็ต้องมาต้องชำระ ตัวให้สะอาดที่อ่างชำระ จากนั้นพี่น้องก็เดินเข้าไปใน อาคารของพระพาหรือเต็นท์นะครับสิ่งที่สามที่พี่น้องจะพบทางด้านซ้ายมือของพี่น้องก็คือ คันประทีปทองคำสิ่งที่สี่จะอยู่ทางด้านขวามือของพี่น้องก็คือโต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์ สิ่งที่ห้าจะอยู่ตรงหน้าของพี่น้องเลยก็คือแท่นเผาเครื่องหอม และ สิ่งที่หก จะอยู่ อีกห้องห้องหนึ่งห้องในสุดเรียกว่าห้องอภิวิสุทธิสถาน จะอยู่ ตรงกันข้ามกับ แท่นเผาเครื่องหอม มีม่าน กั้นไว้นั่นคือ ที่ประทับของพระเจ้าหรือหีบพันธสัญญานี่คือวิธีการที่ ปุโรหิต จะพบกับพระเจ้าในทุกครั้งที่เขาจะต้องเดินตั้งแต่จุดที่หนึ่งเข้าไปถึงจุดที่หกคือที่พระที่นั่งกรุณาหีบพันธสัญญาที่พระเจ้าประทับอยู่ผมก็อยากจะใช้ เรื่องนี้มาเป็นตัวเปรียบเทียบ ให้เราที่เป็นคริสเตียนอยู่นี้รู้ว่าถ้าเรานมัสการพระเจ้าเราจะต้องผ่านหกขั้นตอนนี้เพื่อที่เราจะสามารถพบกับพระเจ้าได้ เมื่อเรานมัสการพระองค์ อันที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของแท่นเครื่องเผาบูชานะครับแท่นเครื่องเผาบูชาเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรก หลังจากเราเดินเข้ามาในบริเวณพระพา นะครับปุโรหิต ก่อนที่จะเข้าไปเขาจะต้องถวายเครื่องบูชาเพื่อไถ่บาปก่อนนะครับเพื่อแสดงถึงการกลับใจจากบาป และพระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเป็นเหมือนสัตว์ที่ถูกนำมาถวายบนแท่นบูชานี้ มีผลทำให้ความบาปของเราได้รับการอภัยทำให้เรามีสิทธิ์เข้ามาหาพระเจ้าได้ และแม้ว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วแต่เราก็อาจจะกระทำความผิดความบาปได้ดังนั้นก่อนที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นที่คริสตจักรหรือที่บ้านของเราออนไลน์สิ่งแรกที่เราต้องทำทุกครั้งคือการมาถึงแท่นเผาเครื่องบูชานี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการกลับใจจากบาป มัทธิวบทที่ห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บอกว่า เหตุฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้วและระลึกถึงได้ว่าพี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อหนึ่งข้อใดกับท่านเป็นไงครับต้อง กลับใจไปคืนดีกับพี่น้องกลับใจจากบาปก่อนจึงจะถวาย เครื่องสัตวบูชาได้ขั้นที่หนึ่งเมื่อเราจะนมัสการพระเจ้าสิ่งแรกเลยเราต้อง กลับใจจากบาป สิ่งที่สองก็คือ ขันชำระเมื่อเดินเข้าไปลงไปก็จะไปเจอกับขันชำระซึ่งทำด้วยทองสำริดและก็พานรองขัน หลังจากที่กลับใจจากบาปแล้ว ขั้นที่สอง ของเราที่จะพบกับพระเจ้าคือต้องขอพระเจ้าทรงชำระชีวิตและการกระทำของเราให้บริสุทธิ์เพราะคนที่จะเข้าพบพระเจ้าได้นั้นต้องเป็นคนที่มือสะอาดและใจที่บริสุทธิ์สดุดีบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สามถึงข้อที่สี่พูดไว้ และพระคัมภีร์บอกบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระเจ้าสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมจะทรงยกบาปของเราและทรงชำระเราให้พ้นจากกายอาธรรมทั้งสิ้นดังนั้น ขั้นที่หนึ่งเมื่อเราจะมานมัสการพระเจ้า กลับใจจากบาปขั้นที่สอง ขอพระเจ้าทรงยกโทษบาปของเราขอพระเจ้าทรงชำระบาปของเราขอให้เรารู้ว่าเรายังมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องต่อพระเจ้าและต่อพี่น้องนี่ก็คือขั้นที่สอง ขั้นที่สามของพระพาก็คือ ขนมปังหน้าพระพักตร์ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือ ของ ตัวเต็นท์นะครับในห้องชั้นนอกนะครับอยู่ในเลวินิติบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่เก้าขนมปังหน้าพระพักตร์ขนมปังคืออะไรครับ มัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่ฝ่ายพระองค์ตรัสว่ามีพระคัมภีร์เขียนว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าขนมปังก็คือพระวจนะของพระเจ้าหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อสองก็พูดเช่นนั้นนั่นก็เป็นสิ่งที่สามที่จะช่วยให้เราพบกับพระเจ้าเมื่อเรามานมัสการพระเจ้าคือเราต้องฟังพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเรามานมัสการพระองค์เราไม่ได้มาแต่ร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้มาอธิษฐานอย่างเดียว แต่เราต้องฟังพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าสามารถจะพูดกับเราและเราสามารถจะได้ยินเสียงพระวจนะของพระเจ้าได้ดังนั้นเมื่อเรานมัสการออนไลน์ก็อย่าเพียงแค่ร้องเพลงแค่อธิษฐานจากนั้นก็พอนักเทศจะเทศนาแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นแล้วก็จะไม่ทำให้เราได้พบกับพระเจ้าหรือไปโบสถ์จริงๆก็เหมือนกันบางคนนั้นอาจจะเร่งรีบมากเกินไปไปถึงก็แค่ไปร้องเพลงพอร้องเพลงจบอธิษฐานจบก็พออาศีบาลขึ้นเทศนาก็รีบกลับไปเลยก็เลยทำให้เขาไม่ได้พบกับพระเจ้าไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าไปโบสถ์โดยไม่ฟังเทศนาก็เหมือนกับไปภัตตาคารแต่ไม่ได้กินอาหารนั่นแหละพี่น้องครับดังนั้นอันที่สามที่จะให้เราได้พบกับพระเจ้าเมื่อเรานมัสการพระเจ้าก็คือการ ฟังพระวจนะของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นที่โบสถ์หรือที่บ้านนมัสการออนไลน์ก็ตาม สิ่งที่สี่ที่เราจะพบที่อยู่ใน ห้องชั้นนอก อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราก็คือคันประทีปทองคำอยู่ในอพยพบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์เป็นตะเกียงที่ปุโรหิตต้องจุดเพื่อให้แสงสว่างทั้งเวลาเช้าและเย็นเนื่องจากเต็นท์นัดพบหรือพระพานั้นไม่มีหน้าต่างถ้าไม่มีแสงจากตะเกียงก็จะเป็นไงครับมองไม่เห็น แสงสว่างคือการเปิดเผยคือการสำแดงของพระเจ้า ในคริสตจักรดังนั้นทุกครั้งที่เราเข้ามานมัสการพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นที่โบสถ์หรือนมัสการออนไลน์อยู่ที่บ้านเราต้องเป็นครับเปิดใจ เปิดหูเปิดตาฝ่ายวิญญาณของเราเพื่อเราจะได้รับการสำแดงจากพระเจ้าหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเราต้องพร้อมที่จะได้ยินเสียงของพระเจ้าที่จะพูดกับเราพร้อมที่จะรับและเชื่อฟังเสียงของพระเจ้านี่คือขั้นตอนที่สี่ที่จะทำให้เราพบกับพระเจ้าไม่ว่าเราจะนมัสการพระเจ้าอยู่ที่โบสถ์หรือที่บ้านส่วนตัวก็ตาม ขั้นตอนที่ห้า อุปกรณ์ชิ้นที่ห้าที่ปุโรหิตจะต้องพบก็คือแท่น เผาเครื่องหอม มหาปุโรหิตจะต้องเผาเครื่องหอมเพื่อเป็นกลิ่นหอมที่พอพระทัยพระเจ้าทุกเช้าเย็น แท่นเผาเครื่องหอมเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ใน วิสุทธิสถาน และอยู่ใกล้กับหีบพันธสัญญามากที่สุด เพียงมีม่าน กลั้นไว้เท่านั้นเองแต่ว่าอยู่กันคนละห้องหีบพันธสัญญานั้นอยู่ในอภิวิสุทธิสถาน และเป็นที่ประทับของพระเจ้า เครื่องหอมคืออะไรครับในวิวรณ์บทที่ห้าข้อที่แปดบอกว่าเครื่องหอมที่เผาถวายก็คือคำอธิษฐานและการนมัสการของพวกเราทุกคน วิวรณ์บทที่ห้าข้อที่แปดเมื่อพระองค์ทรงรับหนังสือนั้นแล้ว สัตว์ทั้งสี่กับผู้อาวุโส ยี่สิบสี่คนนั้นก็ทรุดตัวลงถวายบังคมพระเมสสโปดกทุกคนถือพิณและถือขันทองคำบรรจุเครื่องหอมซึ่งเป็นคำอธิษฐานของธรรมิกชน ทั้งปวง เครื่องหอมก็คือการอธิษฐานและการนมัสการเราจะพบกับพระเจ้าเมื่อเรามาที่คริสตจักรหรือเมื่อเรานมัสการพระเจ้าส่วนตัวออนไลน์ที่บ้านเราต้องเข้ามาด้วยการอธิษฐานเข้ามาด้วยการนมัสการนั่นคือสิ่งที่จะทำให้เราพบกับพระเจ้านั่นก็เป็นขั้นตอนที่ห้าที่ทำให้เราจะพบกับพระเจ้าด้วยการ นมัสการและอธิษฐานต่อพระองค์ ขั้นตอนที่หกนั้นชิ้นที่หกที่มหาปุโรหิตหลังจากแท่นเผาเครื่องหอมแล้วจะต้องพบก็คือ ห้องอภิวิสุทธิสถานซึ่งปุโรหิตจะต้องเข้าไปในห้องนี้ซึ่งเป็นห้องชั้นในที่สุดและที่นั่นเองก็จะมีหีบพันธสัญญา และปุโรหิตจะไปพบกับพระเจ้าซึ่งประทับอยู่ที่หีบพันธสัญญาเป็นหีบที่ทำด้วยทองคำมีฝาหีบเป็นที่นั่งมีพนักพิมพ์เป็นเครูบและพระเจ้าจะเสด็จมาประทับบนฝาหีบและพูดคุยกับมหาปุโรหิตอยู่ในกันดารวิถีบทที่เจ็ดข้อที่แปดสิบเก้าหีบนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่ในห้องชั้นในคือห้องอภิวิสุทธิสถานด้านในสุดของพระพา ปัจจุบันนี้พวกเราคริสเตียนทุกคนเป็นปุโรหิตหลวง เป็นมหาปุโรหิตสามารถมาเข้าเฝ้าพระเจ้าในคริสตจักรหรือเข้าเฝ้าพระเจ้าที่บ้านของเราส่วนตัวได้ตลอดเวลาและทุกครั้งที่เรามานมัสการส่วนตัวของเราไม่จะเป็นที่ใดก็ตามเราจะต้องมาให้ถึงสถานที่นี้คืออภิวิสุทธิสถานมาให้ถึงที่ประทับของพระเจ้า อย่าอยู่แค่ห้องชั้นนอกคือวิสุทธิสถานแล้วก็กลับออกไป แต่จะต้องเข้าไปอยู่ในห้องอภิวิสุทธิสถานคือจะต้องเข้าไปอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าทุกครั้ง นั่นก็เป็นอันที่หกเราต้องเข้าไปให้ถึงที่ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่เมื่อเราเข้ามาอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเราก็จะรับกำลังเรี่ยวแรงจากพระเจ้าเมื่อเราอยู่ที่นั่นเราจะพบอะไรครับเหมือนกับที่ปุโรหิตจะอยู่ที่ หีบพันธสัญญา ในหีบ พันธสัญญาในที่ประทับของพระเจ้านั้นมีอะไรบ้างครับ มีสามสิ่งด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือโถใส่มานานะครับโถ ใส่มานาสองซามูเอลบทที่หกข้อที่สิบเอ็ดมานาคือที่แห่งพระพรเมื่อเราพบกับพระเจ้าอยู่ในการทรงสถิตแห่งพระเจ้าเราจะได้รับพระพรจากพระเจ้า สองซามูเอลบทที่หกข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าหีบของพระเจ้าก็ค้างอยู่ที่บ้านของคนโอเบดเอโดมชาวกัตสามเดือนและพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่เอโอเบดเอโดมและครัวเรือนของเขาทั้งสิ้นมานาที่อยู่ในหีบนั้นเป็นอาหารเป็น ที่แห่งพระพร อันที่สองในหีบไม้เท้า ของอาโรนเป็นชัยชนะต่อปัญหากำแพงเยริโคที่แข็งแกร่งยิ่งใหญ่ก็ต้องพังทลายลงมาเพราะหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเดินผ่านกำแพง เมื่อเราพบพระเจ้าเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเราจะไม่กลัวปัญหาแต่ปัญหาจะกลัวเราคนที่ใกล้ชิดต่อพระเจ้าจะไม่หวาดกลัว ต่อปัญหาอย่าพูดกับพระเจ้าว่าเรามีปัญหาที่ยิ่งใหญ่แต่จงพูดกับปัญหาว่าเรามีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่อาเมนไหมครับ พบกับพระเจ้าเราจะมีชัยชนะเพราะว่าไม้เท้าเป็นที่แห่งชัยชนะ อันสุดท้ายที่อยู่ในหีบที่พระที่นั่งที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ก็คือ แผ่นศิลาเป็นที่แห่งการเปิดเผยสำแดงของพระเจ้าอยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาพบกับพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการนมัสการที่โบสถ์หรือจะเป็นการนมัสการที่บ้านออนไลน์ในขณะนี้ที่หลายโบสถ์ยังนมัสการออนไลน์อยู่สมาชิกเราจะพบกับพระเจ้าได้ เราก็จะได้รับพระพรจากพระเจ้าเราก็จะมีชัยชนะต่อปัญหาและได้รับการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้าอาเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราได้สอนเราว่าไม่ว่าเราจะเป็นการนมัสการที่โบสถ์หรือเป็นการนมัสการที่บ้านออนไลน์ของเราก็ตามเราสามารถจะพบกับพระเจ้าได้เมื่อเราเข้ามาด้วยการหนึ่งกลับใจใหม่เมื่อเราเข้ามาด้วยการสองสารภาพบาปขอพระเจ้าชำระชีวิตของเราให้บริสุทธิ์สามเมื่อเราเข้ามาด้วยกันสนใจในพระวจนะของพระเจ้าที่ผ่านคำสอนคำเทศนาของผู้นำศิษยาภิบาลของเราสี่เมื่อเราเข้ามาถึงที่แห่งคันประทีปทองคำคือการเปิดตาเปิดใจฝ่ายวิญญาณเพื่อรอรับการสำแดงของพระเจ้าและห้าเมื่อเรามาถึงแท่นเผาเครื่องหอมคือเราอธิษฐานกับพระเจ้าเรานมัสการพระเจ้าและหกเมื่อเราไปถึงที่สถิตของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอยู่ด้วยไม่ใช่มาแป๊บเดียวแล้วก็กลับแต่เข้าไปในถึงที่ชั้นในของพระองค์ถ้าเราทำได้แบบนี้ทุกครั้งที่เรานมัสการพระเจ้าไม่ว่าจะอยู่ที่โบสถ์หรืออยู่ที่บ้านคนเดียวออนไลน์เราก็จะพบกับพระเจ้าอย่างแน่นอนอาเมนไหมครับ ให้ท่านได้พบกับพระเจ้าและได้อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้าโปรดอวยพรให้พี่น้องที่นมัสการพระเจ้าทั้งที่คริสตจักรและทั้งที่บ้านของเขาออนไลน์อยู่ทุกสัปดาห์ได้พบกับพระเจ้าเมื่อเขาได้เข้ามานมัสการพระองค์เพื่อชีวิตของเขาจะได้รับพระพรชีวิตของเขาจะมีชัยชนะต่อปัญหาชีวิตของเขาจะรับการเปิดเผยสำแดงจากพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เราจะถามเผื่อผู้ที่เจ็บป่วยนะครับพระเจ้าให้เรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องมือวางตรงที่เจ็บป่วยและเมื่อเราพูดด้วยความเชื่อพออธิษฐานจบแล้วเราจะขยับตัวทำในสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนพร้อมไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปจากร่างกายของคนของเราทุกคนที่ฟังพระวจนะอยู่ไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดก็ตามเราสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าการเจ็บป่วยการเจ็บปวดทุกอย่างจงออกไปจากร่างกายนี้อาเมนสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ลองขยับดูนะครับ ขอพระเจ้าทรงรักษาท่านนะครับแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบ ครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานจะทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข